ชื่อเรื่องสาวขี้เหร่ถูกบังคับให้แต่งงานกับชายแปลกหน้าโดยไม่คิดว่าเขาเป็น CEO ทั้งหล่อทั้งรวย เสียงฝนกระทบหลังคาบ้านเก่าของเธอสาวขี้เหร่ยืนตัวแข็งกำมือแน่นความเย็นไหลลงตามแขนเสียงลมพัดใบไม้กระทบหน้าต่างทำให้หัวใจเต้นแรง เธอเห็นชายแปลกหน้ามายืนที่ประตูใบหน้าเรียบเฉยดวงตาเย็นชาเสื้อสูทดำพอดีตัวส่องแสงสะท้อนไฟจากโคมระย้า มือของเขายื่นออกมาเธอรู้สึกเหมือนร่างกายแข็งเป็นหินกลิ่นน้ำหอมแรงจนทำให้จมูกแทบรับไม่ไหว เขาพูดด้วยน้ำเสียงสงบแต่มีอำนาจแฝงอยู่ทุกคำพูดถึงชีวิตใหม่การเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลง เธออยากวิ่งหนีแต่เท้ากลับไม่ขยับผนังบ้านเหมือนปิดตัวรอบตัวเธอความมืดขยายใหญ่ขึ้นราวกับกลืนกินทุกสิ่ง ร่างของเธอสั่นด้วยความกลัวและความสับสนเสียงหัวใจดังก้องในหัวเหมือนตีกลองไม่หยุด เขาเดินเข้ามาใกล้ทุกก้าวทำให้พื้นไม้ส่งเสียงดังอย่างช้าๆลมหายใจของเขาใกล้เข้ามาทำให้เธอหายใจติดขัด เธอมองมือเขาที่ยื่นมาสัมผัสแขนความเย็นของมันทำให้ขนลุกพลังบางอย่างดึงเธอให้ก้าวเข้าหาเขาโดยไม่ตั้งใจ เธอเห็นแหวนทองคำและนาฬิกาเพชรที่ส่องประกายตัดกับแสงไฟความมั่งคั่งของเขาทำให้เธอตกตะลึง และในวินาทีนั้นเธอรู้ว่าชายแปลกหน้าคนนี้ไม่ใช่ใครธรรมดาแต่เป็น CEO ชายหนุ่มที่ทรงอิทธิพลและร่ำรวยที่สุดในเมือง เธอรู้สึกว่าทุกสิ่งรอบตัวเปลี่ยนไปบ้านเก่าความมืดเสียงฝนทุกอย่างกลายเป็นฉากละครที่ตัดสินชีวิตของเธอในวินาทีเดียว หัวใจเต้นแรงจนเธอแทบจะฟังไม่ออกเสียงฝนเหมือนกระซิบเตือนเธอจะไม่กลับไปเป็นคนเดิมอีกต่อไป ชายแปลกหน้าเอื้อมมือมาจับมือเธอแน่นแสงไฟสะท้อนบนดวงตาของเขาส่องให้เห็นความจริงที่เธอไม่เคยคาดคิด มือของเขากำมือเธอแน่นขึ้นแรงกดเหมือนบอกให้เธออยู่กับเขาความอบอุ่นแปลกประหลาดไหลผ่านร่างเธอแต่ในเวลาเดียวกันความหวาดกลัวก็พุ่งขึ้น เธอเห็นสายตาของเขาจับจ้องเธออย่างละเอียดราวกับอ่านทุกความคิดภายในห้องเงียบสนิทมีเพียงเสียงฝนและหัวใจของเธอดังก้อง เขาพูดเสียงเบาแต่ทุกคำมีพลังคุณไม่มีทางหนีจากสิ่งที่คุณกำลังเผชิญเสียงนั้นเย็นชาแต่เต็มไปด้วยความจริง ร่างกายเธอสั่นสถานอากาศรอบตัวเหมือนหนืดจับทำให้หายใจลำบากกลิ่นน้ำหอมและความมั่งคั่งล้อมรอบทำให้เธอรู้สึกทั้งตื่นเต้นและอึดอัด เธอพยายามตั้งสติมองไปรอบห้องทุกอย่างดูหรูหราและสวยงามเกินไปแต่ความสวยงามนั้นกลับทำให้หัวใจเธอเจ็บเหมือนถูกกดด้วยแรงมืดบางอย่าง เขาเอื้อมมือมาปลดโซ่ข้อเท้าเล็กๆที่ผูกติดกับเธอในสัญลักษณ์บางอย่างเธอรู้สึกเสรีภาพแค่ชั่วครู่แต่ความกลัวไม่เคยจาง และในวินาทีนั้นเธอได้ยินเสียงโทรศัพท์สั่นเงาดำของความจริงปรากฏขึ้นบนหน้าจอเขาเป็น CEO ของบริษัทใหญ่ที่สุดในประเทศเรื่องราวทั้งหมดไม่ใช่ความบังเอิญ เธอรู้ตัวช้าเกินไปทุกสิ่งที่เธอคิดว่าปลอดภัยทุกการตัดสินใจที่ผ่านมาถูกวางแผนไว้หมดแล้ว หัวใจเธอเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิดเสียงฝนด้านนอกเหมือนตีกลองประกอบความสับสนและความหวาดกลัว ชายแปลกหน้าเอียงหน้าลงมามองเธอใบหน้าใกล้จนแทบสัมผัสได้ความงดงามและอำนาจของเขาส่งผลต่อจิตใจเธออย่างรุนแรง เธอรู้ว่าชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปทุกความกลัวความสงสัยและความตื่นเต้นถูกรวมเป็นหนึ่งในวินาทีเดียว และความจริงที่เธอยังไม่รู้คือการแต่งงานครั้งนี้จะเปลี่ยนทุกสิ่งทั้งชีวิตอิสรภาพและหัวใจของเธอ เขาจับมือเธอแน่นขึ้นดวงตาของเขาเหมือนอ่านทุกความลับภายในใจความอบอุ่นและความหวาดกลัวผสมปนกันจนหัวใจเธอเต้นแรงไม่หยุด คุณไม่ต้องกลัวเขาพูดเสียงต่ำแต่ทุกคำเต็มไปด้วยอำนาจและความมั่นคงทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันถูกวางไว้เพื่อคุณ เธอพยายามมองใบหน้าเขามองให้ชัดแต่ยิ่งมองยิ่งสับสนทุกอย่างรอบตัวเหมือนหมุนช้าๆแสงไฟสะท้อนบนผิวหน้าเขาทำให้เธอเห็นรอยยิ้มที่เย็นชาติระยะวน ความรู้สึกแปลกประหลาดไหลเข้ามาในใจเธอรู้สึกทั้งหวาดกลัวและดึงดูดเธอไม่เข้าใจตัวเองแต่ร่างกายตอบสนองทุกการเคลื่อนไหวของเขาโดยไม่ตั้งใจ เขาเดินรอบตัวเธอช้าๆเหมือนตรวจสอบทุกอนูของเธอเธอรู้สึกเหมือนถูกจับจ้องอย่างละเอียดที่สุดทุกลมหายใจทุกชีพจรทุกความคิดถูกเขารับรู้ แล้วเขาก็หยุดหน้าเธอใบหน้าใกล้เพียงเอื้อมมือแสงไฟสะท้อนบนดวงตาของเขาความลึกลับและความงดงามผสมกันจนแทบทำให้เธอจมลงไปในความรู้สึกนั้น ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเขาพูดเสียงนั้นราวกับสะท้อนในหัวใจเธอทุกคำเหมือนตรึงเธอให้อยู่ตรงนั้น เธอพยายามถอยแต่เท้ากลับขยับไม่ได้ความตึงเครียดและแรงดึงดูดทำให้ร่างกายกลายเป็นหิน ความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผยทันทีในวินาทีเดียว เขาเผยความลับของตนเองความมั่งคั่งอำนาจและการวางแผนทุกอย่างตั้งแต่แรก เธอเห็นภาพชีวิตตัวเองเปลี่ยนไปความหวาดกลัวผสมกับความตื่นเต้นจนแทบลืมหายใจ แล้วเขายิ้มบางๆใบหน้ายังคงสงบแต่สายตาแสดงถึงความรุนแรงและอำนาจเธอรู้ตัวว่าทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้วและเธอต้องเลือกจะยอมรับชีวิตใหม่หรือสู้กับมัน หัวใจเธอเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิดความฝันและความจริงชนกันทุกอย่างรอบตัวเธอเหมือนหยุดหมุนเพื่อรอคำตอบของเธอ ความตึงเครียดสูงสุดอยู่ตรงหน้าเธอรู้สึกทั้งหวาดกลัวทั้งดึงดูดทุกการหายใจเหมือนช้าเป็นนาทีความรู้สึกนี้จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เธอหายใจแรงมือสั่นจนแทบควบคุมตัวเองไม่ได้ดวงตาเธอสบกับเขาเต็มไปด้วยความกลัวและความสงสัย คุณต้องตัดสินใจตอนนี้เขาพูดเสียงเรียบแต่เต็มไปด้วยพลังทุกคำเหมือนสั่นสะเทือนหัวใจเธอ รอบตัวเธอเหมือนหยุดหมุนบ้านเก่าฝนเสียงลมทุกสิ่งถูกโฟกัสเข้ามาในวินาทีเดียวความตึงเครียดจับจิตใจจนแทบขาดใจ เธอเห็นภาพอนาคตแวบหนึ่งชีวิตที่ไม่เคยคาดคิดการเปลี่ยนแปลงที่รออยู่ทุกการตัดสินใจของเธอจะเปลี่ยนทุกสิ่ง มือของเขายังคงจับมือเธอแน่นอบอุ่นแต่ทรงอำนาจเหมือนบังคับให้ใจเธอยอมรับ หัวใจเธอเต้นรัวร่างกายเต็มไปด้วยความกลัวและความดึงดูดเธอรู้ตัวว่าไม่มีทางหนีทุกสิ่งถูกจัดวางไว้หมดแล้ว และเธอตัดสินใจเธอกระพริบตาเพียงหนึ่งครั้งแล้วยิ้มออกมาอย่างไม่คาดคิดรอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความกล้าหาญและความสงบ เขามองเธออย่างประหลาดใจแต่ดวงตาเขาเปลี่ยนเป็นอ่อนโยนขึ้นทันทีความตึงเครียดรอบตัวเริ่มคลายลงเหมือนลมพัดผ่านหลังคา คุณเลือกเองเขาพูดเบาๆรอยยิ้มยังคงอยู่บนใบหน้าแต่อำนาจของเขาไม่หายไป ความรู้สึกแปลกประหลาดในใจเธอผสมกันทั้งความกลัวความตื่นเต้นและความโล่งใจทุกอย่างเหมือนหยุดชั่วขณะก่อนจะเริ่มชีวิตใหม่ ฝนเริ่มซาลงแสงไฟสะท้อนบนผนังบ้านเก่าสภาพแวดล้อมที่เคยทำให้เธอกลัวกลับสวยงามขึ้นอย่างน่าประหลาด เธอรู้ว่าตั้งแต่นาทีนี้ชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปการแต่งงานครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงแต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ของหัวใจและชะตากรรม และในขณะที่เธอยืนอยู่ตรงนั้นเมื่ออยู่ในมือเขาเธอรู้สึกถึงทั้งความหวาดกลัวและความหวังพร้อมกันชีวิตใหม่ของเธอเริ่มขึ้นณวินาทีนั้น เธอยืนอยู่ตรงนั้นเมื่อยังคงอยู่ในมือเขาความอบอุ่นไหลเข้าร่างกายเหมือนคลื่นทะเลชั่วขณะหนึ่งเธอรู้สึกปลอดภัยแต่หัวใจก็ยังเต้นแรงไม่หยุด เขามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความอ่อนโยนคุณไม่ต้องกลัวอีกต่อไปทุกอย่างอยู่ในมือคุณแล้ว เธอสูดลมหายใจลึกปล่อยความตึงเครียดออกไปความกลัวและความไม่แน่นอนเริ่มคลายไปทีละน้อยภายในใจเธอเกิดความชัดเจนเธอพร้อมที่จะเผชิญชีวิตใหม่ บ้านเก่าและฝนที่เคยทำให้หัวใจเธอสั่นกลับกลายเป็นฉากสวยงามแสงไฟสะท้อนบนผนังไม้และหน้าต่างเธอเห็นความงดงามแม้ในความมืด เขาจับมือเธอแน่นขึ้นเล็กน้อยเป็นเครื่องเตือนว่าเขาอยู่เคียงข้างเธอเสมอรอยยิ้มของเขาอบอุ่นและมั่นคงทำให้ความหวาดกลัวในใจเธอจางลง ชีวิตใหม่เริ่มขึ้นจากตรงนี้เขาพูดเบาๆเสียงนั้นเต็มไปด้วยความจริงใจและพลังเธอรู้สึกถึงความมั่นคงและความหวัง เธอยิ้มตอบแม้ใจยังเต้นแรงเธอรู้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้คือก้าวแรกของชีวิตใหม่การยอมรับไม่ใช่ความอ่อนแอแต่เป็นความกล้าหาญอย่างที่สุด ฝนค่อยๆหยุดตกความเย็นยังอยู่แต่ไม่ทำให้ใจเธอสั่นอีกต่อไปแสงไฟสะท้อนบนแก้วน้ำและพื้นไม้ทำให้ทุกอย่างดูสดใสและมีชีวิต เธอเงยหน้ามองเขาสายตาเต็มไปด้วยความมั่นใจและความกล้าเธอรู้ว่าตั้งแต่วันนี้ชีวิตของเธอจะเดินไปข้างหน้าอย่างไม่เหมือนเดิมอีก และเมื่อทั้งสองก้าวออกจากบ้านเก่าไปสู่โลกภายนอกแสงแดดเริ่มสาดส่องเธอรู้สึกถึงอนาคตที่สดใสแม้ว่าจะไม่ง่ายแต่พร้อมเต็มใจเผชิญทุกสิ่ง หัวใจของเธอเต้นแรงแต่ครั้งนี้เป็นความตื่นเต้นและความหวังความกลัวเก่าๆถูกแทนที่ด้วยความกล้าและความพร้อมรับชะตากรรมใหม่ วันแรกของชีวิตใหม่เริ่มต้นด้วยแสงแดดอ่อนๆเธอยังรู้สึกตื่นเต้นและหวาดกลัวในเวลาเดียวกันทุกสิ่งรอบตัวดูใหญ่และแปลกตา เขาพาเธอเดินผ่านสวนสวยหลังบ้านกลิ่นดอกไม้ลอยเข้าจมูกทำให้หัวใจเธอเริ่มสงบลงบ้างเสียงนกร้องสร้างความสดชื่นและเป็นกันเอง คุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ทุกวันเขาพูดอย่างใจเย็นแต่อีกด้านของน้ำเสียงเต็มไปด้วยพลังและความมั่นคงเธอเงยหน้ามองเขาความรู้สึกแปลกประหลาดผสมทั้งความกลัวและความเชื่อใจ ในบ้านใหญ่เธอเริ่มเรียนรู้วิถีชีวิตใหม่การแต่งตัวการพบปะผู้คนการพูดคุยอย่างสุภาพทุกสิ่งทำให้หัวใจเธอทั้งตื่นเต้นและหนักอึ้ง เขายังคงอยู่ข้างเธอแม้ไม่พูดมากแต่สายตาและรอยยิ้มของเขาทำให้เธอรู้สึกว่ามีคนคอยปกป้องและเข้าใจ คืนหนึ่งเธอเห็นเขานั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะเพชรไฟสว่างแสงจากโคมระย้าสะท้อนบนผิวหน้าเขาทำให้เธอเห็นมุมลึกลับของชายที่ดูมั่นคงและทรงอำนาจ เธอเข้ามาใกล้เพียงเพื่อสังเกตการแต่กลับถูกเขาหันมามองเธอสะดุ้งเล็กน้อยแต่เขากลับยิ้มบางๆเหมือนกำลังให้กำลังใจ ทุกอย่างต้องใช้เวลาเขาพูดเบาๆน้ำเสียงนั้นอบอุ่นและมั่นคงเธอรู้สึกใจสงบขึ้นเล็กน้อยและเริ่มเข้าใจชีวิตใหม่ วันเวลาผ่านไปความกลัวเริ่มจางความสัมพันธ์ค่อยๆพัฒนาเธอเริ่มเรียนรู้การปรับตัวและในใจเธอเริ่มมีความเชื่อใจและความผูกพัน แม้ชีวิตจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแต่เธอรู้แล้วว่าความกลัวเพียงชั่วคราวแต่ความกล้าและความหวังจะนำทางเธอไปสู่อนาคตที่สดใส วันหนึ่งในยามเย็นแสงอาทิตย์สีทองสาดผ่านหน้าต่างบ้านใหญ่เธอยืนอยู่ริมระเบียงมองวิวเมืองที่กว้างไกลหัวใจสงบและอบอุ่น เขายืนอยู่ข้างๆมือทั้งสองจับกันแน่นรอยยิ้มของเขาไม่เพียงแต่สงบแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความรัก คุณเติบโตขึ้นมากเขาพูดเสียงเบาน้ำเสียงนั้นทำให้เธอรู้สึกทั้งมั่นใจและปลอดภัย เธอหันไปมองเขาดวงตาเธอส่องประกายแห่งความเชื่อใจและความหวังทุกอย่างเริ่มจากวันนี้เราจะเดินไปด้วยกันเธอกล่าว สายลมพัดอ่อนๆผมของเธอปลิวไหวเสียงนกร้องและแสงแดดอบอุ่นทำให้ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดชั่วขณะ เธอรู้แล้วว่าชีวิตใหม่ไม่ได้ง่ายเสมอไปแต่การเลือกที่จะยอมรับและเดินหน้าพร้อมกันทำให้ทุกความกลัวและความสับสนกลายเป็นพลัง เขายิ้มให้เธออีกครั้งแล้วทั้งสองก้าวลงจากระเบียงเดินไปสู่โลกภายนอกด้วยหัวใจที่กล้าหาญและพร้อมเผชิญทุกสิ่ง ในขณะนั้นเธอเข้าใจอย่างชัดเจนว่าการแต่งงานครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการเปลี่ยนชีวิตแต่เป็นการเริ่มต้นของเรื่องราวใหม่ความรักความเข้าใจและความหวังที่แท้จริง ฝนที่เคยตกกลายเป็นเพียงความทรงจำเสียงหัวใจของเธอและเขาสอดประสานเป็นหนึ่งเดียวท่ามกลางแสงแดดที่อบอุ่นชีวิตใหม่เริ่มขึ้นอย่างสง่างาม และทั้งสองเดินเคียงข้างกันไปสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความเชื่อใจความรักและความกล้าที่จะเผชิญทุกบททดสอบในอนาคต